อันนี้ไม่ใช่ปังย่างเนย Dairy Queen นะคะ แต่เป็นปังย่างเนยของปังเปรียงปรางค่ะลีนจะใช้ของเขาทั้งเซตเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากปังแพนะคะ ปังแพเขาจะมี 2 แบบนะคะ ก็คือมีสีอ่อนกับสีเข้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองย่างทั้ง 2 อันเลยค่ะทุกคน
เนื้อขนมปังคือน่ากินมาก
ในเซตก็จะมีเนยมาการีนสูตรลับด้วยนะคะ ขอเอามาบีบใส่กล่องก่อน เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะ จากนั้นก็ทาเนยให้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะทุกคน โอนวลละออเหลืองสวยมากจ้า ก่อนนำลงไปย่างก็วอร์มเตาให้ร้อนๆเลยนะทุกคน แล้วค่อยๆ ปรับไฟลงให้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ย่างให้เป็นสีเหลืองทองทั่วทุกด้านเลยนะคะ เขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคน ลินย่างลงไปทั้งสองแบบเลยนะคะ เพื่อจะดูความแตกต่างของเนื้อขนมปังค่ะ ใครที่ไม่มีเวลากวนสังขยาเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบผงกันค่ะทุกคน กวนประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้วอะคือไวมาก จริงๆ ตามสูตรเขาให้ใส่น้ำเดือดกับนมสดหรือว่านมข้นจืดนะคะ แต่นี่ลินเปลี่ยนเป็นกะทิกับนมข้นจืดค่ะ แล้วพอเอามากินอะก็คือไม่ได้เรื่องนะทุกคน เดี๋ยวลินทำใหม่ อ่ะ อีกครึ่งซองนะคะ ครึ่งซองของไซส์ S ก็ประมาณ 42 กรัมนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผงตามด้วยน้ำเดือด แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดหรือนมสดรสจืดเมจินะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเขาข้นหนืดแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คือไวกว่าสูตรปกติที่ลินทำมาก ใช้เวลาแค่ประมาณ 5 นาทีเองอะก็คือได้ไส้สังขยามาแล้ว อันนี้ลินเติมนมข้นหวานเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อความข้นหนัวมากขึ้น บ้านใครมีลูกสาวหรืออยากฝึกทำอะไรอย่างเงี้ยซื้อเซตนี้ไปทำได้เลยนะ รสชาติสังขยาอาจจะไม่ได้เหมือนเวลาเรากวนสังขยาใบเตยแท้ๆนะทุกคน แต่ถ้าคนเน้นที่จะแบบทำขายไว แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ก็สามารถสั่งจากทางร้านได้เลย เดี๋ยวลินแท็กไว้ให้นะ เข้าไปดูค่ะ เขามีหลายรสหลายไส้มากๆ คือถ้าสมมุติจะให้ลินทำไส้ไหน หรือว่ามีคำถามอะไรสงสัยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์นะ